มาแล้วคลิปที่สี่กะละมังมีไรแดงใช้ทั้งปี โคมไฟก็หยุ่นแปะในตะกร้า power bank ก็แปะในตะกร้าให้แล้วเรียบร้อย เกริ่นก่อนคลิปนี้จะยาวหน่อยนั่นแน่ยังจำได้หรือเปล่าสองกะละมังแรกเลี้ยงน้ำเขียวสองกะละมังที่สองเลี้ยงไรแดงสำหรับคนเริ่มต้นเราอยากทำให้เราอยากแนะนำให้มีหัวเชื้อน้ำเขียวเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปคิดเรื่องไรแดงเนาะมาตรงนี้เราก็จะโฟกัสที่น้ำเขียวก่อนถ้าเรามีน้ำเขียว หนึ่งจุดห้า ลิตรเนาะหนึ่งขวดก็ใส่ไปแล้วก็ใส่น้ำปุ๋ยไปอันนี้จะเป็นปุ๋ยฟอร์สูตรที่ยังไม่ได้พัฒนายังไม่เต็มตัวแต่ว่าเปิดขายแล้วแต่ให้ในปริมาณที่มากกลิ่นสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยมันจะไม่พึงประสงค์เท่าไหร่โอเคก็ใส่สองฝาต่อน้ำสิบลิตรหรือหนึ่งฝาต่อน้ำห้าลิตรนั่นเองเนี้ยเราก็เติมน้ำไปให้เต็มเลยอย่างในกะละมังในคลิปใช่ไหมก็สิบสองลิตรเราก็ใส่ให้เต็มต่อจากเนี้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็แค่คนเช้าคนเย็นรอจนครบสามวันหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงพอครบสามวันก็จะได้น้ำเขียวเข้มๆแบบนี้พอทำน้ำเขียวได้หนึ่งกะละมังอย่างเงี้ยสิบสองลิตรใช่ปะเราก็จะแบ่งอีกครึ่งนึงมาใส่นี่หกลิตรนั่นเองก็แบ่งหกลิตรมาใส่ที่อีกกะละมังนึงในขั้นตอนนี้มีทริคนิดนึงถ้าใครอยากขยับเป็นกะละมังห้าสิบลิตรหกสิบลิตรหรือหนึ่งร้อยลิตรอ่ะให้พอได้หนึ่งกะละมังเล็กอย่างนี้ใช่ไหมสิบกว่าลิตรเนี่ยให้เอาทั้งหมดเนี่ยไปใส่ได้เลยในกะละมังนั้น แต่ในคลิปเนี่ยเราพยายามปูพื้นฐานให้รู้ว่าอ่าถ้าเรามีสองกะละมังนี้ให้แบ่งให้แบ่งน้ำเขียวแบบนี้แบบนี้จะได้แบบว่าวางแผนถูกอะต่อไปเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโซนนี้เราต้องทำน้ำเขียวนะหยุดพร่ำมามาต่อจากคลิปที่เราแบ่งใช่ไหมแล้วก็มาใส่ปุ๋ยแล้วก็เติมน้ำให้เต็มจนได้น้ำเขียวแบบนี้ใช่ปะรอไปอีกสามวันนะก่อนที่จะได้น้ำเขียวเข้มๆแบบนี้คนเช้าคนเย็นอะไรเราปกติพอได้ สองกะละมังเต็มๆอย่างนี้ใช่ปะให้เราแบ่งครึ่งหนึ่งอะไปใส่กะละมังแบบเนี้ยเออเห็นภาพใช่ปะเนี่ยแบ่งเป็นสองกะละมังแบบนี้สองน้ำเขียวที่ทำน้ำเขียวก็ทำน้ำเขียวเหมือนเดิมใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมคนเช้าคนเย็นเหมือนเดิมเราเริ่มจะไปโฟกัสที่กะละมังน้ำไรแดงละเออไม่ใช่น้ำเขียวเราก็จะไปโฟกัสที่กะละมังที่เราจะเลี้ยงไรแดงละพอเราได้ครึ่งนึงอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็นสามวันแอมโมเนียมันยังไม่ระเหยเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปให้เต็มกะละมังนั่นก็คือน้ำเขียวหกลิตรเราก็เติมน้ำเปล่าไปหกลิตรหลักการมันแบบนี้ให้เติมน้ำไปครึ่งหนึ่งของน้ำเขียวไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของน้ำเขียวเท่ากับน้ำเขียวเลยน้ำเขียวมีเท่าไหร่ให้เติมน้ำไปเท่านั้นถ้าใครแบบว่าครบสามวันแล้วอยากปล่อยเกินสามวันได้ไหมปล่อยเกินได้เราแนะนำห้ามเกินห้าวันห้าวันแอมโมเนียก็น่าจะระเหยหมดแล้วเราค่อยเติมไรแดงลงไปเลยอะไรเงี้ยต้องเยอะหน่อยนะถ้าเข้มข้นไปไรแดงเราก็ตุยก่อนที่จะแตกตัวอีกแต่การเติมน้ำเนี่ยมันชัวร์ไงเออช่างมันอ่าก็เอาข้อมูลเนี้ยที่เราสอนอะค่อยไป